คลิปนี้เราจะมาพูดถึง SC Asset ในปี 2022 ว่าเราจะทำอย่างไร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถขององค์กรในการแข่งขันในตลาดอสังหาได้ในอนาคต เพราะในปีหน้า Game On เราพร้อมที่จะสร้างความเติบโตอย่างเต็มที่และยั่งยืน เพราะนอกจากกลยุทธ์และสินค้าที่ดีนั้น อย่างหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือฐานหรือระบบที่ดีนั่นเอง ที่จะมาช่วยในการ support การทำงานของพวกเราทุกคน และสิ่งนี้จะเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคน บอกเลยว่า EP นี้ชาว SC Asset ทุกคนต้องห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด ถ้าอยากรู้ว่าตอนนี้ SC Asset เรามีโครงการในการพัฒนาฐานของเราอย่างไรบ้าง และสิ่งต่างๆเหล่านี้เกี่ยวข้องยังไงกับเรา จะมาช่วยในการ support ยังไงในการทำงานของพวกเรา ถ้าคุณยังไม่อยากตกขบวน ผมนาย HR จะมาเล่าให้ฟัง จากที่เล่าไปใน 3 EP แรกเกี่ยวกับ Digital Literacy และ Digital Transformation ใน EP นี้เราจะมาพูดถึง 2 โครงการใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในปี 2022 ซึ่งนั่นก็คือโครงการ ERP Fit และโครงการ Smart CRM หลายคนอาจจะสงสัยว่าโครงการเหล่านี้คืออะไร เกี่ยวข้องยังไงกับพวกเรา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละโครงการ เริ่มต้นจากโครงการ ERP Fit ที่ว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาระบบ ERP ในการสร้างซื้อลงทุน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของฐาน โดย ERP Fit เป็นโครงการในการพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการทำงานของระบบหลังบ้าน โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดเก็บข้อมูล ลดขั้นตอนการทำงานต่างๆ ตั้งแต่ขั้นตอนการก่อสร้าง จัดซื้อจัดจ้าง ไปจนถึงฝั่ง Finance and Accounting เพื่อให้มีข้อมูลเพียงพอในการตัดสินใจในการลงทุน ทีนี้เรามาต่อกันในโครงการที่ 2 ซึ่งก็คือโครงการ Smart CRM ที่เป็นโครงการที่จะมาช่วยในการพัฒนาระบบของการซื้อขายและการบริการหลังการขาย เพื่อสร้างประสบการณ์ไร้รอยต่อให้กับลูกบ้านของเรา ผ่านการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการดำเนินการบริหารจัดการข้อมูลลูกค้าและผลิตภัณฑ์ โดยการรวบรวมข้อมูลจากส่วนงานที่เกี่ยวข้องมาไว้ในที่เดียวกัน เพื่อที่เราจะมี Data ที่มากพอและถูกต้องในการวิเคราะห์เพื่อยกระดับการให้บริการสินค้าและบริการของเรานั่นเอง หรือจะให้พูดง่ายๆ เกี่ยวกับระบบ Smart CRM นั่นก็คือระบบที่จะช่วยให้เรานั้นขายได้ง่ายขึ้น ดูแลลูกค้าง่ายขึ้น เพราะเรารู้จักลูกค้ามากขึ้น และยังเชื่อมต่อกับระบบ Ecosystem อื่นๆ ได้มากขึ้น โครงการต่างๆ เหล่านี้จะมาช่วยให้ SC สามารถแข่งขันกับตลาดอสังหาได้ดีขึ้นในอนาคต ผ่านการเตรียมฐานให้พร้อม เพื่อส่งมอบประสบการณ์ไร้รอยต่อให้กับลูกค้า โดยทั้งสองระบบนี้ยังอยู่ในช่วงของการศึกษา และจะเริ่มพัฒนาในปี 2022 โดยเราจะได้เริ่มทดลองใช้ใน Q3 ของปี 2022 ในสิ่งที่เราชาว SC จะสามารถร่วมกันทำได้ในตอนนี้ นั่นก็คือช่วย แชร์ ใช้ ช่วย คือการช่วยให้ข้อมูลที่ถูกต้อง หรือ requirement สำหรับการดำเนินโปรเจกต์ แชร์ คือการแชร์ปัญหาในการใช้งาน เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงแก้ไขในระบบต่างๆ และส่วนสุดท้ายคือการใช้ ก็คือการใช้ระบบใหม่ๆ และ feedback กลับมาที่หน่วยงาน Business Transformation เพื่อให้เรา SC Asset พร้อมที่จะ Go on และพุ่งทะยานไปในปี 2022 ด้วยกัน